สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ seven2 Channel เองเนี่ยผมและนี่นะ seven2 Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง4จตุรอาชาหรือว่ากาลวิบัติ4อัศวินนั่นเองเนี่ยผมกับการวิเคราะห์มังงะในตอนที่ 24 ซึ่งมังงะในเนี่ยผมเรื่องนี้เนี่ยก็จะมี 3 ตอนล่าสุดนะฮะกับ 3 ตอนแรกโอเคเนี่ยผมมาเริ่มมาที่มังงะในตอนนี้กันเลยดีกว่า หลังจากที่แอนเน่ได้เข้าร่วมกลุ่มของเพอร์ซิวัลทั้ง 4 คนเนี่ยก็ได้ออกเดินทางเพอร์ซิวัลที่ได้ออกเดินทางมาเนี่ยจึงได้หันไปมองเมืองซิทนาพวกเราเดินทางมาไกลจนแทบจะไม่เห็นเมืองซิทนาแล้วแฮะและดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่านี่แม่สาวฉันให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้ายนะจะกลับก็รีบกลับ สังเกตที่มือของดอนนี่นะมือของดอนนี่เนี่ยเขาจะมีดาบเก่าของเมเลียวดัสอยู่มันมีสาเหตุอยู่นะที่ดอนนี่นำกลับมานั่นก็คือเขาเนี่ยไม่ต้องการให้ผนึกอันเนี้ยสามารถรวมกันได้อีกครั้งหนึ่งผมหมายถึงโลงศพแห่งนางฟ้าฉะนั้นแล้วดอนนี่เนี่ยจึงได้นำกลับมาแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยอาจจะนำมาซึ่งพลังใหม่ของดอนนี่ก็ได้นาซีเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าดอนนี่หล่อนไม่ได้ฟังนายเลยฮะและเสียงของแอนเน่ก็ได้พูดออกมาว่าและแล้วในที่สุดฉันน่ะก็ได้ออกเดินทางไปฝึกเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์สักทีดอนนี่ถึงกับแย้งเลยหยุดเลยเด็กน้อยอย่างเธอน่ะไม่ต้องพูดมากและอย่างเลยคือเธอน่ะไม่ต้องมาถ่วงแข้งถ่วงขาเราด้วยแอนเน่น่ะจึงพูดกลับไปเลยว่าหมายถึงใครเหรอคงจะเป็นการเอาคืนที่ดอนนี่วิ่งหนีในศึกการต่อสู้นะและดอนนี่เนี่ยยังได้พูดตอบอีกว่ายังจะมากล้าต่อล้อต่อเถียงอีกงั้นเหรอพอเธอให้สิ่งนั้นในการเดินทางเธอก็เลยกล้าปากดีงั้นสินะว่าแต่ว่าไอ้สิ่งนั้นมันคือตัวอะไรกันฟะสรุปแล้วคือแอนเน่เนี่ยเธอไม่เดินแบบคนอื่นนะเหมือนว่าเธอเนี่ยจะขี่ลาไปนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าบนโลกนั้นเรียกว่าลาหรือเปล่าแต่จากสายตาผมเนี่ยไม่ลาก็มานะฮะมีอยู่แค่2อย่างแอนเน่เนี่ยจึงพูดกลับมาว่าหยาบคายจังเลยนะนายนะซิลแวนนะคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันในวัยเด็กดอนนี่เนี่ยจึงได้พูดต่อไปเลยว่าเหรอแล้วพวกเราล่ะไม่เห็นมีเลยแอนเน่เนี่ยจึงได้พูดต่อไปว่าสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยมันคือม้าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างแปลกมากเพราะมันเนี่ยจะทำตัวยุ่งอยู่ตลอดแล้วก็มีความคิดส่วนตัวฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่ยอมให้คนแปลกหน้าขึ้นมาขี่ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่มันไม่ควรจะเลือกเจ้าของถูกไหมก็คือเหมือนกับแค่ขึ้นขี่หลังมันก็ควรขี่ได้ดอนนี่เนี่ยจึงได้งงฮะพูดจริงดิซิลแวนแอนเน่เนี่ยจึงได้พูดต่อว่าปกติแล้วเนี่ยซิลแวนอ่ะจะให้คนที่เก่งเท่านั้นถึงจะคู่ควรในการขี่มันแต่ว่าจากสายตาของซิลแวนน่ะดูยังไงมันก็ม้าหื่นชัดๆมันไม่ได้เลือกตามคนเก่งหรอกมันหื่นดอนนี่เนี่ยถึงก็เหวอในเหวอ ส่วนเพอร์ซี่นั้นไปตีขาม้าเล่นโอ้โหขาเล็กดีแฮะน่าจะเดินช้านั่นเนี่ยแต่ว่าซิลแวนเนี่ยก็ได้เตะเพอร์ซิวัลปิวเลย และหลังจากนั้นก็เดินทางกันต่อเพอร์ซิวัลตอนนี้เนี่ยถึงก็เหวอเลยเฮ้อดาวเต็มหัวทำไมเราไม่นำซิลแวนไปทำเป็นเกวียนกันเหมือนตอนนั้นนะดอนนี่เนี่ยจะได้พูดเสริมไปว่านั่นแหละทำไมไม่ทำฟะแต่เน่เนี่ยก็ได้พูดกลับมาพวกนายหยุดเห่าหอนได้แล้วพอถ้าเกิดพวกนายยังไม่หยุดพูดน่ะพวกนายก็จะเดินช้านะหลังจากนั้นผ่านไปไม่นานปรากฏว่าซิลแวนเดินช้าสุดเลย <laughs> คนอื่นเดินนำหน้าไปหมดแล้วจนเน่เนี่ยได้พูดออกมาว่าเอ๊ะทำไมพวกนายเดินกันเร็วจังงั้นฉันว่าเราน่ะพักก่อนดีกว่าเนาะซึ่งพอพักปุ๊บซิลแวนนี่คือเหมือนกับม้ากำลังจะตายอ่ะ <gasps> เหมือนม้าหายใจไม่ทันนะเป็นโควิด นาซีเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าพวกเรานะต้องเดินทางอีกไกลเลยนะหลังจากนั้นซินเนี่ยก็ได้ถอนหายใจ ตัวของซิลแวนเนี่ยจึงได้พูดภาษาสัตว์กับซินออกมาเฮ้ยไอ้จิ้งจอกแกพยายามจะพูดอะไรกับฉันฟะพูดมันเลยแต่ซินเนี่ยก็ทำสายตาคาดออกมาและได้พูดออกมาว่าถ้าเกิดแกยังชักช้าแบบนี้แล้วก็พวกเราคืนนี้เนี่ยจะได้แดกเคบับม้าแน่ขอโทษเถอะนะฮะเมืองไทยยังมีแค่เคบับไก่เคบับเนื้อเคบับหมูอันนี้เคบับม้าเลยนะซิลแวนเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลเลยอะผมขอโทษครับและแอนเน่เนี่ยจึงถามออกมาว่าแต่ว่าพวกเรานะกำลังไปที่ไหนกันอย่างนั้นหรอเพอร์ซิวัลก็ตอบกลับมาว่าอ๋ออาณาจักรเลียวเนตนะวินาทีนั้นเองนะฮะแอนเน่นี่คือถึงกับคลั่งมากฮะเลียวเนตอย่างนั้นหรอนี่นายพูดจริงปะเนี่ยนี่มันข่าวดีมากๆเลยนะฉันไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนเลยฉันอยากไปที่นั่นมาโดยตลอดแต่พ่อฉันไม่ให้เดินทางไปนายรู้ใช่ไหมว่าเลียวเนตหมายถึงอะไรนั่นคือสุดยอดอาณาจักรที่เป็นเหล่าศูนย์รวมของเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่โคตรแกร่งของบริทาเนียและอาณาจักรแห่งนั้นน่ะถูกปกครองโดยราชาเมเลียวดัสหัวหน้าของเหล่าเจ็ดบาปเขาน่ะเป็นตำนานเลยนะนั่นน่ะเพอร์ซี่เนี่ยก็งงๆอยู่แล้วก็ได้พูดออกมาว่าฮะอะไรคือ7บาปงงเหมือนกันแฮะนะตอนนั้นไอรอนไซด์ก็พูดถึงมันแอนเน่เนี่ยจึงได้พูดต่อไปว่าเฮ้นี่นายไม่รู้จักจริงเหรอตำนานเลยนะเฟ้ยตำนานนี่นายอยู่ไหนมันเนี่ยเพอร์ซิวัลนายนี่มันหลังเขาของจริงดอนนี่เนี่ยจึงได้พูดออกมาว่า <laughs> ไอหมอนี่อย่างนอกอะและหลังจากนั้นแอนเน่เนี่ยก็เริ่มอธิบายไปว่าเหล่าเจ็ดบาปเนี่ยคือเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มีการรวมตัวกันซึ่งก่อนหน้านั้นพวกเขาคือนักโทษของเหล่าอาณาจักรแต่หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แล้วก็เหมือนกับช่วยเลียวเน็ตมาหลายต่อหลายครั้งแล้วกับภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งล่าสุดที่เป็นการต่อสู้ระหว่างเผ่าปีศาจแต่ว่าเจ็ดบาปนั้นก็สามารถชนะได้และนายดูนี่นะเพอร์ซิวัลนี่แหละคือสมบัติฉันเป็นแปนมันคือใบประกาศจับของราชาแห่งอาณาจักรเลียวเน็ตเมเลียวดัสยังไงล่ะจะว่าไปนายก็คงงงว่ามันคืออะไรแต่ว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยคือโคตร rare เลยนะเมื่อก่อนน่ะมันคือโปสเตอร์ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าในตอนนี้น่ะใบนี้หายากมากเห็นปุ๊บน้ำเดินปั๊บชายคนนี้แหละคือตำนานอย่างหล่อดอนนี่เนี่ยจึงพูดแทรกมาฮะเธอชอบผู้ชายแก่ๆงั้นเหรอแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยดูมันพูดเข้าสิแต่ว่าสักวันหนึ่งตัวฉันอาจจะกลายเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์คล้ายกับเขาผู้ที่ทรงพลังเยี่ยงราชาเมเลียวดัสเอ๊ะจะว่าไปแล้วพวกเราเดินทางกันมา4คนแล้วว่าแต่ว่าใครคือหัวหน้าของกลุ่มเดินทางนี้ล่ะเพราะโดยปกติแล้วน่ะต้องเลือกผู้นำในการเดินทางจะได้มีคำสั่งในการออกคำสั่งได้ดอนนี่นาซีเพอร์ซิวัลเนี่ยถึงก็งงฮะอะไรของมันอีกวะและแอนเน่ก็ได้พูดต่อว่าโดยปกติแล้วนะการออกเดินทางนะต้องมีผู้นำเพราะผู้นำนะจะนำไปซึ่งชัยชนะได้อย่างเช่นการต่อสู้หรือเหล่าเจ็ดบาปเนี่ยตำนานต่างๆเนี่ยมันจะมีผู้นำผู้บัญชาการในการสู้หรือว่าถอยทัพการทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้เหมือนว่าพวกเราน่ะจะไม่มีผู้นำใช่ไหมล่ะแต่เพอร์ซี่เนี่ยก็โชว์โง่ตลอดฮะอะไรคือผู้นำแอนเน่เนี่ยถึงก็ด่าจิกกัดไปเลยว่าแหมนายจะแกล้งโง่ไปถึงไหนกันเนี่ยในเมื่อนายเนี่ยต่อสู้เก่งจะตายแล้วก็แต่งตัวเป็นมาสคอตอีกต่างหากมีผ้าคลุมแหมทำพูดเข้านะนี่ว่าแต่ว่านาซีน่ะ นายคิดยังไงบ้างล่ะถ้าเกิดฉันจะเป็นผู้นำน่ะนาซีก็ตอบแบบงงๆอ่ะฉันไม่ได้สนใจเรื่องแบบนั้นเท่าไหร่แอนเน่ก็เลยพูดต่อไปว่าแต่โดยปกติแล้วนะผู้นำก็ต้องออกคำสั่งได้นะจะว่าไปแล้วฉันก็สามารถทำได้อยู่ดอนนี่แล้วกรณีของนายน่ะเป็นผู้ไม่ใช่สินายคือเหยื่อดอนนี่เนี่ยถึงก็จะข้อกลับไปเดี๋ยวก่อนสิตัวฉันน่ะยังไม่พูดอะไรเลยนะและแอนเน่ก็ได้พูดต่อว่า งั้นจะว่าไปแล้วคนที่เหมาะสุดในตอนนี้แล้วถูกแต่งตั้งก็น่าจะเป็นฉันนี่นา จริงๆแล้วฉันก็ดีใจหรอกที่ฉันน่าจะเป็นผู้นำเหมือนว่าตอนนี้นาซีกับดอนนี่เนี่ยจะไม่สนใจเลยสำหรับฉันก็เฉยๆอะเฮ้อเด็กน้อยขี่ม้าจะเป็นผู้นำน่าสนุกดีแฮะแต่เพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดแทรกมาจะว่าไปแล้วดอนนี่เนี่ยก็แลเหมาะสมนะเพราะว่าเขาเนี่ยคือผู้ชายและอย่างเลยคือเขาเนี่ยมีครอบครัวด้วยเคยมีคนชมเขาว่าขอบคุณมากนะพ่ออัศวินศักดิ์สิทธิ์แอนเน่ในตอนนี้เนี่ยเริ่มไม่พอใจแล้ว และดอนนี่ก็ได้พูดออกมาว่าจริงๆแล้วเรื่องนั้นฉันไม่สนใจเท่าไหร่หรอกมันก็แค่เหตุการณ์บังเอิญนะแต่เน่เนี่ยก็ได้เข้ามาหยิกแขนอย่างเจ็บเพื่อให้ดอนนี่นั้นถอยตำแหน่งนี้จะว่าไปแล้วดอนนี่นายนะต้องการเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอดอนนี่เนี่ยที่โดนหยิกอยู่เนี่ยถึงก็งงเลยมันเกี่ยวอะไรกับเธอฟะและหลังจากนั้นซินเนี่ยก็ได้เข้ามาขัดบทสนทนาโอเคพอก่อนเข้ามาคุยเรื่องของเราดีกว่าจะว่าไปแล้วในตอนนี้นะเราต้องมีการคุยกันเรื่องแผนเกี่ยวกับอนาคตนะตอนนี้พวกเรานะอยู่ทางใต้ของบริทาเนียสัญลักษณ์กากบาทนะคือคาเมลอตและพวกเราในตอนนี้นะก็เพิ่งผ่านเมืองซิทนามาได้ไม่นานส่วนไอเน่เนี่ยไม่ฟังอะไรเลยนะอ๋อฉันเป็นผู้นำฉันรู้และซินก็เลยพูดต่อว่าพวกเรานะจะออกเดินทางไปที่เมืองเลียวเน็ตฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องผ่านเมืองหลายเมืองมากและนี่คือภูเขาที่เป็นก้อนขนาดใหญ่และการผ่านภูเขานี้ได้นะก็ต้องมีการพักที่เมืองใกล้ภูเขาเพื่อใช้ในการพักผ่อนและเติมเสบียงแต่เน่ในตอนนี้เนี่ยตัวเธอเนี่ยเริ่มโชว์พาวมากขึ้นเธอได้พูดออกมาว่าไม่ฉันคิดว่าพวกเรานะไม่ควรไปฉันต้องการไปที่เมืองเลียวเน็ตให้เร็วสุดเท่าที่ฉันสามารถไปได้เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะข้ามภูเขาไปเลยแต่ซินเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าภูเขานี้เนี่ยคือภูเขาที่ค่อนข้างอันตรายมากฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้หญิงจะไปกับเด็กเนี่ยมันไม่มีทางรอดออกมาได้ถ้าเกิดเราไม่ได้มีการเตรียมตัวหรือว่าวางแผนมาก่อนนะถ้าเกิดไปแล้วก็ตายแน่นอนแอนเน่เนี่ยจึงได้พูดออกมาว่านี่นายโกหกฉันสินะแต่ความสามารถของแอนเน่เนี่ยสามารถจับโกหกได้ซึ่งมันก็ได้บอกว่าซินพูดความจริงสุดท้ายแล้วคือต้องแวะเมืองก่อนข้ามภูเขาซึ่งแต่ละคนในตอนนี้เนี่ยก็กะพักเต็มที่เฮ้ยฉันจะได้ไปเตรียมยาสักทีฉันก็อยากได้แจ็คเก็ตใหม่จังแฮะแต่เน่เนี่ยก็ตะโกนออกมาอย่าตัดสินเองสิฉันน่ะคือหัวหน้านะตัดมาที่ซิลแวนว่าแต่ว่าที่เมืองนั่นน่ะมีแครอทเปล่าอ่ะซินก็ตอบมาว่า น่าจะมีมั้งและหลังจากนั้นไม่นานภาพก็ได้ตัดมาที่บาร์เหล้าร้านหนึ่งบาร์นี้นะฮะมีชื่อร้านว่า Giant Fall มีชายคนหนึ่งกำลังกินเบียร์อยู่เอ้ยมาเติมอีกเหมือนว่าคุณอาจจะกินมากเกินไปแล้วนะครับและเสียงคนในร้านเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าเชี่ยแม่งเมาพูดเสียงดังยิบหายเตะแม่งดีไหมแต่คนเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าจะไปเตะมันได้ยังไงกันล่ะดูตรงขวดเบียร์มันสิแผลเป็นมันขนาดใหญ่ขนาดนั้นถึงมันจะแลดูโง่แล้วก็เมาแต่เจ้าหมอนี่นะแข็งแกร่งแน่นอนเขาคนนี้นะคือเพื่อนของผู้บัญชาการฉันเองเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองเลียวเน็ตเจ้าแห่งวายุอัศวินศักดิ์สิทธิ์ฮาวเซอร์และแล้วมังงะตอนที่24ก็ได้จบลงไปโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างนะ ตอนนี้หลักๆแล้วเนี่ยจะมีการเน้นบันเทิงเนี่ยผมคือเนื้อหาเนี่ยเขาไม่ได้แบบต่อสู้จ๋าหรืออะไรจ๋ามันค่อยๆปูไปเรื่อยนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเดินช้านิดนึงนะตอนนี้เล่มหนึ่งเนี่ยกำลังจะออกแล้วนะถ้าเกิดเล่มหนึ่งออกเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบบอกเลยกันแล้วกันคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ด้วยกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ